ตอนนี้มีข่าวแบบหนาหูมากครับ เกี่ยวกับเจ้าตัวข่าวหลุดนะครับ แล้วก็สเปคของเจ้าตัว DJI Osmo Action 4 นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้ครับจะเป็นกล้อง Action Cam ตัวใหม่จากทาง DJI ที่มีการปรับปรุงนะครับขึ้นมาอีกค่อนข้างจะเยอะมากๆครับ โดยในรุ่นใหม่นะครับจากสเปคที่มีการหลุดออกมานะครับก็จะมีการอัปเกรดขึ้นออกมานะครับอีกพอสมควรเลย แต่ราคาครับก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับอีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับสเปครวมถึงราคาของเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไง วันนี้ไปชมกันเลยครับ มาพูดถึงสเปคของเจ้าตัว DJI Osmo Action 4 กันนะครับ ตัวนี้ครับใช้เซ็นเซอร์นะครับที่มีขนาด1ส่วน 1.3 นิ้วนะครับ ซึ่งต่างจากตัวเก่าที่อยู่นะครับที่1ส่วน 1.7 นิ้ว ก็คือมีความใหญ่ขึ้นมานะครับอีกพอสมควรเลย เลนส์ตัวนี้ครับจะเป็นเลนส์155 องศานะครับ f 2.8 ผมคาดว่าน่าจะเป็นเลนส์ชุดเดิมนะครับจากที่เจ้าตัว Action 3 ใช้ ตัวนี้ครับรองรับวิดีโอความละเอียดสูงสุดนะครับที่เจ้าตัว 4K 120 fps นะครับ ส่วนการสั่นนะครับก็ยังเป็นเจ้าตัว Rocky Steady เช่นเคยนั่นเองครับ ที่สำคัญครับตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับวิดีโอ 10 บิตแล้วก็ D-Log ครับ จริงๆต้องบอกว่าตัวเก่านะครับตัว 10 บิตมีอยู่แล้ว แต่ต้องถ่ายนะครับเป็นเจ้าตัว H265 แต่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเฮ้ยมันจะบังคับเป็น H265 หรือไม่ แล้วก็ตัวนี้จะมีเจ้าตัว D-Log M ซึ่งตัวเก่าก็จะไม่มีนั่นเองครับการสั่นครับนอกจากจะมีเจ้าตัว Rocky Steady นะครับยังมีเจ้าตัว 360 Horizon Steady นะครับก็คือเราสามารถคาดว่านะครับเราสามารถหมุนนะครับรอบทิศทางโดยที่เฟรมนะครับยังอยู่เท่าเดิมนั่นเองครับก็คือมันจะไม่ได้มีการเอียงนู่นนี่เลยถือว่าเฮ้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าในฟีเจอร์นี้นะครับก็ได้อยู่นะครับกับเจ้าตัว GoPro มาก่อนหน้าแล้วนั่นเองครับแล้วก็เจ้าตัวกันน้ำตัวนี้นะครับโดยที่คุณจะไม่ใส่เคสนะครับตัวเก่าครับอยู่ที่ 16 เมตร ส่วนตัวนี้จะอยู่ที่ 18 เมตรน้ำหนักครับตัวนี้จะอยู่ที่ 145 กรัมสำหรับเจ้าตัว body เปล่าๆนั่นเองครับโดยจากรูปหลุดครับเจ้าตัว DJI Osmo Action 4 ตัวนี้นะครับก็จะมีความใกล้เคียงครับกับเจ้าตัวเดิมมากๆนะครับคือจะมีจอด้านหน้านะครับที่เป็นระบบสัมผัสมีจอด้านหลังที่ระบบสัมผัสนะครับแต่สิ่งที่มีความแตกต่างกันครับคือด้านราคาเพราะราคาครับของเจ้าตัว Action 3 นะครับ ตัวเริ่มต้นเลยจะอยู่ที่ 329 เหรียญนะครับ เมืองไทยอยู่ที่ 12,500 บาทสำหรับ body ส่วนตัวนะครับที่มาพร้อมกับชุด combo ทั้งหมดเลยนะครับจะอยู่ที่ 15,500 บาทนะครับ เมืองนอกอยู่ที่ 439 เหรียญ โดยตัวใหม่นะครับเฉพาะเจ้าตัว body เปล่าๆครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ 13,700 13,800 บาทนะครับสำหรับในประเทศไทย ส่วนเจ้าตัว combo ครับจะอยู่ที่ 499 นะครับ ซึ่งเจ้าตัว 499 อ่ะราคาจะอยู่ที่ประมาณ 17,000 กลางๆนะครับประมาณ 17,200 1,300อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่ยังสมเหตุสมผลนะครับ ถ้า GoPro ยังไม่ลดราคา เพราะว่าในปีที่แล้วอ่ะ GoPro Hero 11 อ่ะราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 18,500 บาท ซึ่งเป็นราคาที่โหดร้ายมากๆ แต่วันนี้ครับเจ้าตัว GoPro Hero 11 นะครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทสำหรับเจ้าตัว body อย่างเดียวนั่นเองครับ สิ่งที่ผมรอดูกันจริงๆครับสำหรับเจ้าตัวทาง DJI นะครับคือเจ้าตัว DJI Pocket รุ่นใหม่ครับ ซึ่งตั้งแต่ DJI Action 2 นะครับเวลาไล่ๆกันก็มีเจ้าตัว DJI Pocket 2 ออกมา ตัวในวันนี้ครับ Action 4 จะออกมาแล้ว ตัว Pocket นะครับก็ยังไม่มีรุ่นใหม่นะครับที่จะมาเปิดตัวกันเลยนั่นเองครับสำหรับกำหนดการเปิดตัวของเจ้าตัว DJI Action 4 ตัวนี้นะครับยังไม่มีการเปิดเผยออกมา แต่คาดว่านะครับจะอยู่ในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้ครับรอติดตามชมกันเอาไว้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง The Peak ของผมด้วยส่วนนี้ผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ